สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง ป้าหวีมาออกโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วเด้อจ้า ตัวเก่ามันใช้บ่ดี
ความจำมันน้อย
ตอน ความจำมันน้อย ตอนนี้อยู่บิ๊กซีจ้ะ มาออกเครื่องใหม่
เครื่องนี้มันจั่งความจำหลาย
มันจั่งสิได้ถ่าย
คลิป
<laughs> คลิปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งหลายหลายจ้ะ
เออขอเงินไปเติมเงินหน่อย
เติมใส่ละ
ความจำน้อยค่ะ
สักยี่สิบบาท
เลยมาซื้อใหม่
บ่แม่นห้าสิบได้ไหม
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะ
โอ้ยใหญ่คนไม่ได้
ซื้อของหลายอยู่จ้ะ
ห้าสิบ
เอ้ย อันนั้นบ่ทันไปเอาเดะ ของอยู่ เอ็ม เค เห็นไหม
เอาก็เลยยี่สิบห้าสิบ
มากินข้าวอยู่ตรงนี้นำจ้ะ กินข้าวอยู่ เอ็ม เค นำ
โอ้ยหนักเลยส่ง
เอ็กตาเขาเอาของอยู่ เอ็ม เค แม่ลูกที่ฝากไว้นั่น
เอาอย่าง
เอาเป็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ไปเอาได้ไหมผู้ใดเข็ด
จ้าพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นก็ยังไปทำธุระอยู่ยังบ่ทันมาอยู่ ให้แม่นั่งรอ
อีก
หลานตัวดื้อ
สามสิบ
รักษาหลานบ่คุ้ม
รักษาหลานบ่กุ้มหลานเสียผู้หนึ่ง <laughs> จักไปไส ลักหนีก็บ่บอกป้า
พู้นมันแล่นไปหาแม่นอยู่ธนาคาร <laughs> แล่นเข้าธนาคาร
อยู่ธนาคาร โอ๊ย คักคักหลานก็ดาย
บ่แม่นว่า อั่น บ่แม่นป้าสิรักษาหลาน หลานรักษาป้า
<laughs> หลานรักษาป้า เพราะว่าป้ารักษาหลานบ่กุ้ม หลานเสีย
เห็นแล้วล่ะอยู่ธนาคาร
อยู่ธนาคารว่าซั้น
โอ้ยยกยากเลย
จ้ะ อยู่บิ๊กซีค่ะ ซื้อของก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ให้เงินไปเสียเงินเงินสั่งเงิน
อื มอืม
บาทให้ไหม
เอาค่าบริการ
สองรถเข็นค่ะ
อ่าหาซีสิ
เอาเขาไปยี่สิบ
หาสิเปลี่ยน
เอาไว้ที่หลังไว้ทาง โอ้ แฮ่งหายาก กดยาก
สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ป้าหวีลักไปซื้อโทรศัพท์ ย้านลูกสาวรู้จัก <laughs> ย้านลูกสาว
อย่าเอาความ
ไปแม่
รู้จัก
แม่นไผ นี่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 
นี่หลานตัวนี้นี่เป็นคนบอกเขานี่
เปิดเผยความลับ
เปิดเผยความลับ
ไปแม่
พู้นกำลังย่างมาพู้น
ไป
กำลังย่างมา <laughs> เปิดเผยความลับ
ความลับ
เราไม่อยู่
พู้นลูกสาวกำลังย่างมาพู้น <laughs>
เดี๋ยวสิโดนแน่
ตา แม่แม่แม่เอ๊ะ
เขารู้ความจริงญ้อนหลานหัวโจกตัวนี้ล่ะนี่
เยอะแล้ว
เอาแป้งเป็ดไปลูกไป
โทรมา
อืม
เอ๊ะเออใส่ผ้าไปเติมเงินผมก็ต้องเอาดอก
เออเติมใส่ล่ะ ไปไปพาเดี๋ยวพาไปเติมเงินถาเลยเด้อ เอาตะกี้เฮ็ดยังอยู่
ลูกสาวเขาไปเอาเป็ดอยู่จ้ะ กินข้าว กินข้าวแล้วก็เป็ดก็จนเหลือ หมดไปสามพันกว่าค่ะ พี่น้อง เป็ดออกมาแล้ว ลูกสาว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ